เจ ไลฟ์สดพาทัวร์บ้านลั่นคำสะดุดหูใครจะมาก็มาได้เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้ว ลือหนาหูกันมาสักระยะเมื่อเจตรินปิ่นเกตมณีโดนโยงเป็นคู่รักดาราเซ็นใบหย่า จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่นเกตมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิม และเมื่อเข้าไปในช่องติดตามอินสตาแกรมของทั้งเจตรินปิ่นเกตมณีก็ได้มีการ unfollow กันแล้ว ต่อมาก็ทำชาวเน็ตต่างเริ่มเอะใจเมื่อปิ่นเกตมณีได้โพสต์เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงห้อง หลังลืออยากกลับมาใช้นามสกุลตัวเองโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าคิดถึงบ้าน คิดถึงห้องนอนของตัวเองพร้อมอีโมจิทำหน้าเศร้า และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตต่างเริ่มจับตามองเมื่อเจเจตรินไลฟ์สดพาทัวร์บ้าน ก่อนลั่นคำสะดุดหูใครจะมาก็มาได้เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่แล้ว โดยช่วงหนึ่งในการไลฟ์เขานั้นก็ได้พูดว่าขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของผมนะครับเจ้าของบ้าน เขามอบบ้านให้ผมแล้วใครจะมาก็มาได้ครับหลังบ้านก็มีลานอเนกประสงค์จะมาก็มาได้ ก็เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่บ้านแล้วเขาก็มอบให้เราดูแล